สวัสดีมิตรรักแฟน Bleach Immortal Soul ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวมาทำการไต่หอคอยกันต่อนะแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ต่างๆมากมายนะที่ถามกันมานะรวมถึงกิจกรรมอันนี้ด้วยเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันเข้ามาของเซิร์ฟผมเนี่ยประมาณ 3-4 วันแล้วน่าจะ 2-3 วันได้แล้วแต่ว่าบางอันเนี่ยผมแต่ว่าหลายๆอันเนี่ยผมยังไม่ได้ตีเพราะว่าบางอันมันติดเงื่อนไขอยู่แล้วก็ผมเพิ่งจะมาเริ่มตีทีหลังเนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ทางด้านของทาง translate ในการแปลเงื่อนไขในการต่อสู้เอาเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนเราอาจจะแปลกันไม่ออกอยู่แล้วนะนี้อ่ะแล้วก็ อันเนี้ยมัน รางวัลเนี่ยมันยังได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันต้องปลดด่านเนื้อเรื่องก่อนแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็ยังไปกันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแล้วของรางวัลอาจจะนิดหน่อย <laughs> ต้องบอกของรางวัลมันนิดหน่อยจริงๆนะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคหลายๆอย่างในเกมแล้วกันนะเพื่อที่เราจะได้ตัวละครเราจะได้โตกันไวๆแล้วกันนะแล้วก็รวมถึงพวกอีเวนต์ต่างๆด้วยนี้อ่ะแล้วก็ก่อนจะไปชมคลิปเดี๋ยวทำการไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครกันก่อนนะโอเคไปหลังจากกดลิงก์เข้ามาแล้วเราก็ต้องทำการโหลดแอปของ x7game ก่อนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS นะสามารถเลือกกันบนได้เลยแล้วก็ Android เลือกกันล่างหรือไม่ก็สามารถสแกนเป็นทางด้านของ QR Code ได้เลยนะหลังจากเราดาวน์โหลดแอปของ x7game เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราสามารถกดเข้ามาในแอปได้เลยแล้วก็กดทางด้านของ Search นะก็พิมพ์ไปได้เลยว่า Bleach Eternal Soul นะนี่ ก็จะเข้ามาเป็นทางด้านของหน้าจอนี้เป็น Bleach Eternal Soul อ่ะก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยแล้วก็หลังจากดาวน์โหลดก็กดเป็นทางด้านของ Open เป็นการเปิดตัวเกมนั่นเองนะหลังจากเราทำการดาวน์โหลดเกมไปที่เรียบร้อยแล้วเราสามารถกดเข้าไปในเกมแล้วก็กดทางด้านของการสมัครได้เลยก็ให้เลือกเป็นทางด้านของอีเมลล็อกอินข้างล่างนะกดไปปุ๊บแล้วก็ใส่อีเมลของเราไปหลังจากนั้นกดทางด้านของ get code รหัส6ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลนะก็ไปก๊อปรหัส6ตัวนั้นมาแล้วก็ใส่ไปในทางด้านของ code input หลังจากใส่เสร็จปุ๊บเราสามารถกด login now ได้เลยมันจะเข้าสู่ทางด้านของเกมแล้วก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ในการเล่นได้เลยนะ โอเคหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดและสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็มาเจอกันในเกมต่อก็เดี๋ยวอันที่มันอัพเข้ามานะในปัจจุบันเนี่ยตอนหลังจากที่ 2-3 วันที่เราไม่ได้ลงคลิปเกมนี้ไปนะก็หนึ่งเลยในเซิร์ฟของผมเนี่ยอันนี้ออกก่อนหนึ่งเลยก็คือทางด้านของอันนี้ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวเสริมผมจำไม่ได้ว่าในตอนเซิร์ฟไทยมันเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าอันเนี้ยมันยังไม่มีของป้าเลสึ อันเนี้ยของที่ดีเนี่ยควรจะเป็นป้าเลสึเท่าที่ผมจำได้นะมีป้าเลสึมีโทเซน แล้วก็ ตัวอะไรอีกวะน่าจะหลักๆเนี่ยประมาณ2ตัวก่อนป้าเลสึโทเซนโทเซนน่ะมีแล้วแต่ป้าเลสึเนี่ยยังไม่เข้าเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยอย่าเพิ่งไปสุ่ม ดองไปก่อนแล้วก็ ใครที่อยากเปิดนี่นะขั้นต่ำเนี่ยที่คุณควรจะดองเพื่อเปิดเนี่ยก็คือครั้งละ135ครั้งก็คือแต้ม 13,500 ต่อการเปิด1รอบก็คือเปิดให้ได้กล่องสีแดง1อันถ้าแต้มไม่พอเปิดได้กล่องสีแดงเนี่ยอย่าไปเปิดเพราะว่ามันไม่คุ้มอันนี้บอกไว้ก่อนเลยอ่ะแล้วก็ไอ้พวกกิจกรรมอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าของตอนเซิร์ฟไทยเนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ตู้ 1.0 0 เศษเนี่ยมันได้ 5 10 15 20 20 ซึ่งอันเนี้ยเปิด100ครั้งอ่ะมันได้เศษเนี่ย40 5 6 7มันได้เศษประมาณ70เว้ยเปิด100ครั้งได้เศษ70ซึ่งอันเนี้ยคุ้มมาก คุ้มแบบคุ้มมากเว้ยอันเนี้ยคือผมเพิ่งจะมาเห็นตอนท้ายๆนะรู้งี้ผมน่าจะมาเปิดเนี่ยแทนตู้พวกปู่ยามะน่าจะดีกว่านะอันเนี้ยเพราะว่าปู่ยามะเนี่ยเราเปิดสมมติเราเปิด100ครั้งใช่ไหมเราน่าจะได้เศษจากกล่องเนี่ยประมาณ10เศษแล้วก็เศษอันนั้นอีกประมาณ50เป็น50เป็น60น่าจะได้สัก60เศษได้แต่ว่าถ้าเรามาเปิดเนี่ยเราได้เศษแดงเนี่ย70ประมาณ70เลยคิดว่าอันเนี้ยคุ้มกว่าเว้ยแล้วก็รวมถึงตัวละครเนี่ยมันสามารถล็อกได้อันนี้ว่าเราจะเอาตัวละครอะไรซึ่งมันน่าจะเป็น rate ตัวละครเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้อ่ะเราสามารถเลือกปั้นได้อย่างเนี้ยผมเลือกเป็นทางด้านของโทเซนไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะปั้นโทเซนโทเซนเนี่ยจำเป็นในการไต่หอเพราะฉะนั้นเราเอาไว้ก่อนแล้วก็ตัวละครอื่นยังไม่ปลดนี้ต้องรอเลเวลนะแล้วก็เดี๋ยวรอตู้ 2.0 อีกทีนึงตามเลเวลอีกทีนึงอ่ะประมาณนี้แล้วก็ทางด้านของ มีอะไรอีกวะ กิจกรรม ไอเซนพัทอ่ะกิจกรรมไอเซนพัทมีคนถามว่าไอเซนพัทหาจากไหนก็คือหาจากการเปิดกล่องนี่แหละเราใช้เพชรในการเปิดซึ่งเปิดมาเนี่ยมันจะได้เป็นกล่องอันนี้อ่ะเวลาเราได้กล่องนี้มาเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเศษ2ตัวละครว่า อิจิโกะล่มหรือไอเซนพัทซึ่งโกะล่มเนี่ยมันใช้30เศษในการปลดครั้งแรกส่วนไอเซนเนี่ยใช้70เศษในการปลดครั้งแรกแต่ว่าอิจิโกะน่าจะได้2ดาวมั้งไอเซนน่าจะได้3ดาวประมาณนี้ก็มาสุ่มอันนี้เอาแล้วก็รอกิจกรรมใช้เพชรอย่างเซิร์ฟผมเนี่ยตอนนี้กิจกรรมใช้เพชรเนี่ยเหลืออยู่อันเดียว อันไหนวะ หรือมันหมดไปแล้วกิจกรรมใช้เพชร จริงจังปะเนี่ยปกติมันมีตอนแรกมันมีอยู่ไม่ใช่วะ เอ๊ะหมดแล้วเหรอ What เออนั่นแหละช่างมันอะรอกิจกรรมใช้เพชรก่อนก็ได้ก็คือเราไม่ต้องรีบถ้ากิจกรรมใช้เพชรยังไม่มาเนี่ยยังไม่ต้องเปิดดองเพชรไปเลยดองเพชรไปเรื่อยอันนี้คือดีสุดอะแล้วก็ ถามถึงการปลุกอาวุธตัวละคร อิจิโกะกับไอเซนพัทควรปลุกตัวไหนถ้าระยะยาวถ้าเลือกได้ตัวเดียวนะคืออิจิโกะล่มก่อนอิจิโกะล่มมันจำเป็นในการ loop หอคอยมากส่วนตัวละคร damage เนี่ยเราเอาตัวละครอื่นได้แต่ว่าใครมีงบเนี่ยปลุก2ตัวได้เลยตัวละ1ขั้นก็ถือว่าใช้งานได้แล้วก็การปลุกขั้น1ขั้น2ขั้น3เนี่ยใช้ต่างกันค่อนข้างเยอะ ขั้น1เนี่ยถ้าเราปลุกเนี่ยมันใช้ อาวุธ1อันขั้น2ใช้2อันส่วนขั้น3เนี่ยใช้4อันซึ่งแต่ละขั้นในการปลุกเนี่ยให้ดูก่อนตรงนี้ อ่ะ ปลุกขั้นแรกเนี่ย skill จะได้รับการ buff ขึ้นอาจจะมีเอฟเฟกต์เลยเพิ่มขึ้นประมาณนี้แล้วก็ถ้าปลุกขั้นที่2เนี่ย damage แรงขึ้น 7.5 ถ้าปลุกขั้นที่3เนี่ย damage ก็แรงขึ้นอีก 7.5 เท่ากับว่า damage ทั้งหมดเนี่ยแรงขึ้นทั้งหมดเนี่ย 15% ถ้าเราปลุกขั้น3ก็คือปลุก2ปลุก3เนี่ยได้เรื่องของ damage อย่างเดียวเลยไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มขึ้นก็แนะนำให้ปลุกขั้น1ก่อนถ้าใครมีงบก็ปลุกขั้น2ได้ประมาณนี้ขั้น2 3อ่ะส่วนทางด้านของพวกตัวละครอื่นๆเนี่ย ถ้าจะเอาให้ดีนะ ถ้ากิจกรรมตอนที่มันมาเป็นมีของแถมอ่ะพวกชุนซุยพวกปูยามะพวกไวอิจิโกะที่แบบว่ามันได้พวกดาบฟันวิญญาณเยอะๆ ปลุก7ดาวเนี่ยน่าจะปลดได้ถึงขั้น3ประมาณนี้อย่างของผมเนี่ยตอนกิจกรรมไว้อ่ะผมเอา7ดาวได้ขั้น3ตอนของชุนซุยผมเอาขั้น3ตอนปุยามะผมเอาขั้น3อันนี้ถือว่าเป็นของฟรีค่อนข้างดีมากแล้วก็เซิร์ฟเนี่ยมันแจก เศษแดงค่อนข้างเยอะในกิจกรรมต่างๆนะพยายามมาดูเอาตรงกิจกรรมเนี่ยมันมีแจกแบบเยอะมากอย่างเนี้ย ซื้อทองวันละ16ครั้งได้ของได้เศษแดงแล้วก็อันนี้มันผนวกกับว่ามันมาเบิ้ลได้เศษแดง2เท่าแล้วก็กิจกรรมอันนี้ เปิดไปเนี่ยไปเปิดนั้นน่ะ100ครั้งเดี๋ยวไปดูเปิดไหนจะได้เศษแดงเนี่ย30 55 60ได้เศษแดง60เศษกับหินม่วงนี่อีกเว้ยค่อนข้างคุ้มมากแล้วเซิร์ฟผมเนี่ยมันจะมีช่วงที่มันมาพร้อมกัน3กิจเลยนะกิจเป็นแค่3กิจ เปิด100เนี่ยคุ้มมากซึ่งอันที่เปิดเนี่ยก็คืออันนี้นี่ อันนี้ ไม่ใช่นี้สิ อันนี้เปิดอันเนี้ย100ครั้งได้ของค่อนข้างดีเพราะว่าเนี่ยมันเป็นของจำเป็นไอหินม่วงเนี่ยจำเป็นมากในการใช้แล้วก็พวกโซต่างๆเนี่ยก็จำเป็นมากเช่นเดียวกันนะในการใช้เดี๋ยวผมขอปิด translate ก่อนเกะกะมากเลยนี่ มาเดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึง ที่ควรมีนะตัวละครถ้าสมมุติว่า ถามว่าตัวละครไหนเนี่ย meta เนี่ยมันเก่งแล้วปั้นแล้วรอดนะหนึ่งเลยนะตอนที่มาตอนแรกๆเนี่ย ชุนซุยข้ามได้ไม่ต้องทำปูยามะควรทำปูยามะเนี่ยอย่างน้อยเอา6ดาวแล้วก็ปลด1 6ดาวปลด1คือพอเลยแล้วก็ไวจิโกะเนี่ยเอาสุดได้ไวจิโกะนี่คือเอาสุดได้เลย7ดาวเหลืองหรือว่าจะเป็น7ดาวแดงได้เลยตัวละครเนี่ยใช้ได้ยาวๆมากจำเป็นแล้วก็เก่งมากๆอ่ะอีกตัวนึงอีกหนึ่งตัวละครคือไอเซนร่างพัดตัวนี้ก็คือใช้ได้ยัน end game จริงๆนะตัวเนี้ยเก่งมากๆแล้วก็เวลาตีในหอคอยเนี่ยถ้าศัตรูตาย2ตัวไอเซนพัดเนี่ยสามารถไหล skill ได้สมมติไอเซนพัดเราตีศัตรูตาย2ตัวเราสามารถไหล skill ต่อได้นี่คือเป็นข้อดีของตัวละครสายเสือแล้วก็เป็นข้อดีของไอเซนนั่นเองนะนี้อ่ะแล้วก็ โซเนี่ย เดี๋ยวเรื่องโซเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีนึงแล้วกันเวลาจะเซตทีมไต่หอแนวนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปไต่หอไม่แน่ใจว่าเราจะได้ไต่หอสักกี่ชั้นนะแต่ว่าผมขอมาเคลียร์นี้ก่อน ด่านนี้อันแรกมันคือต้องตีตัวหน้าให้ตายก่อน อันนี้ไม่น่าจะ ดีเท่าไหร่เดี๋ยวนะเอาเป็นอันนี้ดีกว่า ก็ไม่ต้องอยู่ดีเอาเป็นอันนี้แหละมา ไปลองตีกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือมันให้ตีตัวหน้าจากที่ผมลองแปลไปแล้ว มา อันนี้กดคูณ10น่าจะเร็วไปหน่อยนึงเดี๋ยวเอาสักคูณ5แล้วกัน เอาสักคูณ5เอา รีบใช้ skill ยังเลย เวลามันไหลเร็วด้วยนะ โอเคแนวหลังตายหมดกดออกไม่เอาไม่เอา มา เซตนานไปหน่อย เราก็เน้นตีปกติไปที่ตัวหน้าไว้ก่อน อันนี้ผมเอาแค่อันนี้กับอันนี้ก็พอ น่าจะไม่ตายหรอกนะหรือตาย โอ้โหตายด้วย เอาใหม่เอาใหม่ งั้นก็ไม่ต้องโทเซน แค่ไว้จิโกะน่าจะโอเคอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ turn 2เอา เพราะเงื่อนไขก็คือต้องเก็บตัวหน้าก่อน ไว้จิโกะปาดไป โอเค แล้วเราก็ตี โอเค turn หน้าค่อยจบเกม เดี๋ยวผมเอา time slate มาไว้ time slate มาไว้เลยดีกว่า โอเค เพราะเดี๋ยวเอาเงื่อนไขของด่านอื่นด้วย มา โป้งก็ให้ โอเค 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรับรางวัลทีเดียว อ่ะ อันนี้เอฟเฟกต์อันกลางเนี่ยก็คือห้ามใช้ตัวละครเสือกับ ห้าม ผมจำไม่ได้ว่ามันบอกว่าห้ามปลด อันนี้หรือว่ายังไม่แบบ น่าจะห้ามปลด ไอ้ห้ามใช้นะ ห้ามใช้เสือกับ มังกร แล้วก็ห้ามใช้ตัวละครดาบ เท่ากับว่ามันจะมีแค่ เสือมังกรดาบ โหแม่งตัวละคร เสือมังกรดาบ ห้ามใช้เสือมังกรนะ แปลว่าเราใช้ได้แค่ตัวละครหงส์กับ หงส์กับเต่าใช่ไหม ปุยามะก็ไม่ได้ มันจะผ่านไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะเต่า อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ตัวละครถือว่าพอใช้งานได้ อ่ะ ใช้ตัวละครประมาณนี้น่าจะผ่านได้อยู่นะ ครบปะวะ เดี๋ยวนะ ห้ามใช้เสือกับเต่า แล้วก็ห้ามมีตัวละครดาบใช่ไหม โอเค ได้อยู่ แล้วก็อันนี้ตีปกติไปก่อน ไม่มีตัวตายด้วย อันนี้เดี๋ยวตีเคลียร์นิดหน่อยพอนะ เดี๋ยวเราไปไต่หอคอยดีกว่า แค่มาแชร์เทคนิคให้ดูเฉยๆว่าไอ้โหมดเนี่ยเราควรจะใช้ Time Slate นะ เพราะว่าเราอ่านภาษาจีนไม่ออกอยู่แล้ว หรือใครอ่านออกเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างสบาย แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยอ่านไม่ออก แล้วก็ใช้ฟังก์ชันของตัวเกมให้เป็นประโยชน์นะ จะดีที่สุด มา บังเคย อันนี้ไปก่อน แล้วก็ป้าเลยสื่อทีหลัง ตัวละครเซตถัดไปที่เข้าเนี่ยมีโอกาสจะเป็นโทชิโร่นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ามากี่ตู้นะ ถ้าเข้ามา2ตู้เนี่ยมีโอกาสที่เป็นโทชิโร่กับนิวมานะ เอ๊ะ โทชิโร่กับนอยโทล่ามั้งถ้าจำไม่ผิด ผมไปตามดูไทม์ไลน์ตัวเก่าๆอ่ะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวรอดูไปก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่ามันจะมาวันไหนด้วยนะ อันนี้โกดล่มผมยังไม่ได้ปลดนะ ยังไม่ได้ปลดขั้น1 เพราะเดี๋ยวจะเอาไอเซนปลด3ก่อน เพราะยังมีเวลาอีกหลายวันอยู่ มา ปาบก็ให้ โอเค น่าจะผ่านนะโอเค ผ่าน3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แปลว่าเงื่อนไขถูก ก็พยายามมาดูแล้วก็ดูเงื่อนไขเอาว่ามันให้ทำอะไรนะ อย่างนี้ อันนี้น่าจะต้องใช้มังกร3ตัวนะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ อะไรวะเนี่ยจำนวนการต่อสู้มีมากกว่า4รอบอ่ะก็คือจบภายใน4รอบประมาณนี้ มันอาจจะแปลแบบไม่ได้ถูกเป๊ะนะ เราก็เอามาพอคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็เอามาแปลให้มันพออ่านออกอ่ะ <laughs> แปลประมาณนั้นพออ่ะอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาไต่นอกรอบทีหลังไม่เป็นไรอ่ะส่วนทางด้านของวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการไต่หอ อันนี้คงไม่ต้องใช้ละ แล้วก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการไต่หอ ซึ่งตัวละครที่จะเอาไปใช้ในคลิปนี้จะเป็นทางด้านของนี่เบียคุยะ1ตัว เบียคุยะโซเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ โซนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เพิ่มคีกับเพิ่ม damage ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ตัวละครแบกคือทางด้านของตัวละครไอเซนบวกกับโซชูราโซนี้เวลาเริ่มเกมเนี่ยมันจะเพิ่มเกรด ulti เราให้เยอะมาก แล้วก็ทุกตัวละครที่ใส่โซเนี่ยในหอคอยเนี่ยจะสามารถใช้ ulti ได้ turn แรกเลยนี้อ่ะ แล้วก็ไวจิโกะอ่ะผมใส่เป็นโซนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วของไวจิโกะถ้าจำไม่ผิดนะโซเนี่ยเวลาโจมตีมีโอกาส 15% ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นเนี่ย 62.5% ประมาณนี้ เอ๊ะแต่อีก 15% นี่คืออะไรวะ เออ นั่นแหละประมาณนั้น เอาเป็นว่าโซเนี่ยมันคือโจมตีแล้วมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นอ่ะ แล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของ โทเซนไม่แน่ใจว่าจะเอาลงหรือเปล่า เอาไว้ก่อนอ่ะ แล้วก็ชุนซุยใส่เป็นโซนี้ อันนี้น่าเป็นเพิ่ม โอกาสบล็อก 6% แล้วก็อันนี้เหมือนจะบล็อกดีขึ้นอีก 6%หรืออะไรประมาณเนี้ยจำเอฟเฟกต์ไม่ค่อยได้ แล้วก็ปุยามะเอาเป็นอันนี้เลือดไหลแรงขึ้นนะ ก็ไม่ได้จำเป็นหรอก แล้วก็ป้าเลสึอ่ะเอาเป็นโซฮิลก็ไม่ได้จำเป็น ป้าเลสึเนี่ยจำเป็นมากในการไต่หอนะ แล้วก็อัพให้มันเป็น 6 ดาว passive ของป้าเนี่ยเมื่อป้าตายเนี่ยมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยถึกขึ้น 28% แล้วก็ตีแรงขึ้น 28% อ่ะประมาณนี้ อิจิโกะล่มยังไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ 6 ดาว แล้วก็ยังไม่ได้ปลุกอาวุธด้วย แล้วก็ด่านมันยังไม่ได้แบบสูงมาก ก็เลยแบบน่าจะชนะได้อยู่นี้ เป็นป้าเลสึ เดี๋ยวเอาไปนี่วะเดี๋ยวขอไปลอง test ก่อนว่า damage มันพอหรือเปล่านะ ไม่ได้ตีมาหลายวันมาก เอาจริงปัจจุบันเนี่ยผมตีแล้วกดออกนะ คือไม่เอาผ่านด่านอ่ะ อันนี้ให้ เนี่ยดูนะ ให้ไอเซนเนี่ยติดเป็น skill ย่อย skill ย่อยเนี่ยคือมันจะเป็นตัวหนังสือแบบเนี้ยขึ้น ถึงจะดี ตัวละคร damage เราจะได้แบบตีแรงๆ ใครจะรีให้ติดหลายๆตัวก็ได้นะ skill ย่อย แต่ส่วนตัวเอาแค่ไอเซนตัวเดียวน่าจะพอ เพราะไอเซนผมปั้นเยอะสุดนะ เอาจริงถ้ามีโซ ไอเซนใช่ไหมปกติมันใช้โซไอเซนในการไต่หอเนาะ ถ้าเรามีโซไอเซนในการไต่หอด้วยเนี่ยมันจะยิ่งสบายนะ แต่ผมยังไม่มีอ่ะ อันนี้เดี๋ยวขอ test damage ก่อนว่ามันเก็บศัตรูได้หรือเปล่า ถ้าเก็บไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปใช้แบบแผน B เหมือนเดิม ปามาให้ เก็บได้1ตัวก็ยังไหลไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมถ้าเก็บได้อีกตัวหนึ่งอะไอเซนได้ไหลแล้ว เหมือนเสียงแหบเสียงแห้งยังไงไม่รู้อะพูดแล้วมันรู้สึกคอแห้งเจ็บคอ อ่ะตีไปก่อนโฮมรันไปปาบปาบปาบไอ้น่าจะชิวอ่ะผ่านอยู่ โอเคมา โอ้ให้ แล้วก็ตีไป มา ด่านถัดไปน่าจะเป็นด่านยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นตัวละครซ้ำ เนี่ยซันเงสึ6ตัว หรือจะต้องเรียกว่า จูฮาบาส <laughs> จะเรียกไงก็แล้วแต่ละกันนะนี่อ่ะอันนี้เราได้เปิดก่อนใช่ไหมนี้ ไม่แน่ใจว่าชนะหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปเทสดูก่อน มา ปั๊บ แล้วก็ปุยามาไปไวจิโกะแล้วก็ไอเซน ไม่น่าจะได้นะเราน่าจะต้องใช้แผน B แทนนะเนี่ยเอาคิโอ้ตาย1ตัวด้วย อันนี้ตีตัวไหนก็ได้ มันน่าจะตายอีก1ตัว แล้วก็ใช้อันติได้แค่3ตัวเอ้ยอันนี้น่าจะผ่านอยู่นะชิวๆผมจำได้ว่าสมัยก่อนน่ะยากมากนะเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าสมัยเนี่ย ด้วยความที่ว่าเซิร์ฟเนี่ยมันตัวละคร อัพดาวได้ค่อนข้างเยอะและของแจกค่อนข้างเยอะมันเก่งกว่าตอนสมัยก่อนค่อนข้างเยอะมาก เนี่ยชิวๆเลยปกติผมจำได้เลยตอนนั้นอ่ะผ่านยากมากนะกว่าจะผ่านเนี่ยอันนี้คือชิวอ่ะได้เพชร500ฟรีๆสบายบือสะดือโบ เซิร์ฟผมเขาตีไปจนแบบว่าชั้นจะ400แล้วมั้ง มาอันนี้ อยากได้ไอเซนเหมือนเดิม ที่จริงกดคูณ10ได้นะแต่ว่ามันน่าจะไวไปนะเอาแค่คูณนี้ก็พอ เดี๋ยวคนดูจะเวียนหัวนะแบบไวเกินไปพี่เอาแค่คูณ5นี่ก็สนุกแล้วนะผมว่าผมชอบคูณ5สนุก ไม่อืดอาดด้วยถ้าเป็นแบบว่าไม่คูณเลยอ่ะอืดอาดมากโหแล้วเมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ย ถ้าแบบไม่คูณเลยอ่ะอืดอาดแต่ถ้าเป็นคูณ5เนี่ยผมว่าผมชอบแต่ก่อนผมก็คิดว่าคูณ5เนี่ยมันไวนะแต่ว่าพอตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมชินแล้ว โอ้ช่างแม่งเถอะ <laughs> ช่างแม่งเถอะ โอเค ปาดไป โอ้นี่ตาย2นี่ไงไหลชิวๆ เนี่ยตาย2อีกไหลอีกเรื่อยๆ เนี่ย อันติ3ทีใน1 turn อันนี้คือยังไม่มี soul ดูด damage คู่ต่อสู้นะมันจะมี soul ถ้าจำไม่ผิดนะเป็น soul ไอเซนแหละดูด damage ของคู่ต่อสู้ที่โดนโจมตีเนี่ยมาให้กับตัวละครเราถ้าให้ไอเซนใส่เนี่ยมันจะเก่งมาก มา เข้าให้ ปื้มเข้าให้ ตายไปอีก2ไหลอันนี้น่าจะจบได้เลยนะ ตายอีก2ตายหมด หมดโต๊ะ สุดยอด สุดยอดตัวละคร แต่ว่าต้องให้เครดิตไว้จิโกะด้วยนะ เพราะไว้จิโกะมันมี soul ที่โดนทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นด้วย แล้วก็มันถือว่าเป็น damage รอง แล้วก็โทเซนด้วย โทเซนตีแล้วเหมือนจะเจาะเกาะนะ แต่จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันต้องปลดดาบก่อนหรือเปล่า หรือมันเจาะได้เลยนะ อันนี้ตายแค่1ตัวนะ อันนี้ผมว่าเก็บ ไอ้2ตัวบนเนี่ยมันสายถึกอะสายบล็อกอะ ตายอยู่มั้ง โอเค ตายอยู่ ถ้าอีกนิดนึงนะ ถ้าได้ damage อีกนิดนึงเนี่ย น่าจะ สบาย น่าจะไหลได้อะ อันนี้ก็ชนะอยู่ชิวๆด่านมันไม่ได้เก่งมากนะ ไม่ใช่ด่านไม่เก่งมาก ด่านมันเก่งเว้ย แต่ว่าตัวละครพวกเรามัน OP กันเกินไปนะ ใครที่แบบว่ามีตัวละครประมาณเนี้ย แล้วก็เติมประมาณผมเนี่ย น่าจะชิวๆนะ ปาดปาดปาดเข้าไป เนี่ย ด่านผ่านแบบค่อนข้างง่ายมาก อิจิโกะก็ได้ MVP อยู่นะ สลับกันกับ ไอเซนถือว่าช่วยกันแบก เพราะถ้ามีแค่ไอเซนตัวเดียวมันก็แบกไม่ได้อยู่ดีอะต้องช่วยกัน มา ตอนนี้มันยัง loop ไม่ได้นะ ยังอาจจะดูว่ามันเล่นยากหน่อย เดี๋ยวถ้าตอน loop ได้เนี่ยมันจะสบายกว่านี้นะ แต่ว่าถึงจะ loop ได้เนี่ยบางด่านมันก็ ต้องพึ่งทีมพึ่งดวงพอสมควรนะ ใครที่เล่นตอนเวอร์ชั่นเซิร์ฟไทยมาเนี่ยน่าจะรู้ ว่าด่านหลังๆเนี่ยมันเก่งมาก โดยเฉพาะด่านที่แบบว่าบอสเปิดก่อนทั้งทีมอย่างเงี้ย แล้วแบบแม่ง skill ได้ทั้งทีมอ่ะ อันนั้นคือแบบเวอร์มาก สู้ลำบากสุดๆ อ่ะ ตีไปก่อน ตีไป ปั๊บปั๊บ อันนี้ก่อน แล้วก็ปู่ แล้วก็ไว้ แล้วก็นี้ ตอนนี้ลองงินแตงโม ถ้างินแตงโมมาเนี่ยจะค่อนข้าง สบายแล้วในการไต่หอ อันนี้ตัวบนมา ulti ไม่ได้ เพราะงินแตงโมก็เป็นอีกหนึ่งตัวจำเป็นนะในการ loop หอ จำเป็นมากๆด้วยตัวละครนั้นอะ โอ้ ไม่ชิวๆอ่ะ ท่านผู้นำเรายังเลือดเหลือเยอะอยู่ อันนี้น่าจะตาย2นะ 2ตัวหลัง หรือ3ตัวด้วยซ้ำ 3ตัว โยริจิเนี่ยเก่งนะ เอาจริงมันเป็นตัวละคร Royal Pass แรกที่เก่ง มันเก่งตรงที่ว่าตัวละครมันถึก เอามายืนแนวหน้าได้อะใส่แบบปั้นของดีๆอะยืนแนวหน้าได้ skill มัน ถ้าจำไม่ผิดนะ หลังใช้ skill แล้วมันจะเพิ่มโอกาสบล็อกหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เป็นตัวละครที่บล็อกเก่งมากนะ แล้วก็เกมเนี้ยสามารถทำ damage ศูนย์ได้ด้วย ไอพวกตัวละครแท้งอะ สามารถยืนได้แบบว่าโดนตีแล้วแบบเข้า damage 0 0 0 0อะ แต่จำไม่ได้แล้วว่ามันทำยังไงนะ มันต้องมีของพอสมควรถึงจะทำได้ ตัวบนไปก่อน damage หมู่ โอเค มันสามารถทำบล็อก damage ศูนย์ได้อะ แล้วก็มีอีกตัวนึงก็คือไซเอลพอลโลไซเอลพอลโลร่างปลดดาบยังไม่เข้าหรอกน่าจะเข้า phase หน้า เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ตายเกิดได้ แล้วก็เมื่อตายเกิดมาใหม่เนี่ย มันจะโดน damage เบาลงเยอะมากๆตัวนั้นก็เป็นตัวแทงได้ หรือไม่ก็เป็นนอยโทล่า นอยโทล่าร่างปลดดาบตัวละครนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อตายปุ๊บจะเป็นอมตะประมาณ 1-2 turn เนี่ยแหละ จำไม่ได้ แล้วก็ถ้ามันสามารถฆ่าศัตรูได้ใน turn ที่เป็นอมตะอยู่ น่าจะได้อมตะเพิ่มขึ้นมั้ง น่าจะประมาณนั้น นี่ไงโดนไอเซนละ passive ไอเซนนะ เมื่อโดนโจมตีเนี่ย มันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูสับสน ตายหนึ่งตีตัวล่าง ที่จริงผมมีไอเซนแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเลย VP ถึงแล้ว ตีตีตี ชิวๆอ่ะ ตีไปหมดเลย ชนะอยู่ เอาอะไรมาแพ้อ่ะ ปาบเขาให้ เนี่ย แล้วพอมันกดคูณ5ได้อะมันประหยัดเวลาไปได้5เท่าเลยนะเว้ย4-5 เท่าอ่ะ เพราะว่ามันความเร็วเยอะขึ้นอ่ะ มันประหยัดเวลาแบบดีมาก สมัยก่อนอ่ะ กว่าจะตีได้แบบแต่ละชั้นเนี่ย โอ้ย กว่าจะ skill อืดอาดยืดยาด ช้าช้า แต่พอมาเป็นคูณ5อย่างเงี้ยชิลมากอ่ะ สบาย อย่างชอบเลย แต่เสียดายนะ บางเกมของ x7game เนี่ยเขาไม่ได้มีคูณ5นะ อย่าง One Punch Man อย่างเงี้ยไม่ได้มีคูณ5ตายไปเนี่ย โอเค ตายอยู่ มา พาสึฮิวไป
ならば仕方あるまい。
ตีตีมา ตีมา ตีเข้าไป โอเค ผมวันนี้ก่อน ตัดเลือดไปก่อน ปั๊บมาให้ แล้วก็อันนี้น่าจะตายนะ 2ตัวหลัง โอ้ ตาย3 โอเค สวย โอเค ชิล ไอเซนนี่ก็ MVP แทบทุกรอบจริงๆอะ damage แม่งแบบแรงเวอร์มาก เดี๋ยวเอาถึงแค่ชนะชั้น300ก็พอนะ จะชนะหรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> เอาถึงแค่ประมาณนั้นก่อน เดี๋ยวเก็บไว้ไต่อันอื่นบ้าง โปงเข้าให้ ปาดเข้าให้ แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะ ไว้จิโกะเนี่ย การที่มัน เป็นตัวละครสายเสือที่สามารถ ulti ได้ turn แรกเลย เพราะว่า passive 6ดาว part 6ดาวของไว้จิโกะเนี่ย ก็คือถ้าศัตรูมี จำไม่ได้ว่ามี4หรือ5ตัวเนี่ย ถ้าสมมติเปิดเกมมาปุ๊บศัตรูมี 4-5 ตัวไว้จิโกะจะได้เกรด fury เพิ่มขึ้น ทำให้มันสามารถ ulti ได้ turn แรกเลย ทั้งที่มันเป็นตัวละครสายเสือขาวนั่นเองนะนี้ เผื่อใครไม่รู้นะ แต่ส่วนมากน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะคนที่เล่นณปัจจุบันเนี่ย ส่วนมากนะ ตามมาจาก อันเก่าทั้งนั้น คือเยอะมากที่ตามมาจากอันเก่า ตั้งแต่แบบสมัยผมเริ่มทำ YouTube แรกๆ ตามมาจากนั่นน่ะค่อนข้างเยอะมาก ตีไปก่อน อันนี้ มาซึโมโตะไป พลาดแต่หนึ่งนิดนึงไม่เป็นไร ชุนโคเนี่ย หลังจากใช้ ulti เมื่อกี้มันจะได้โอกาสบล็อกเพิ่มขึ้นนะโยริจิ โยรุอิจิโยรุโยริโยรุใช่ไหมมันคือโยรุจิเนาะ เดี๋ยวพูดสลับกันกับดาบพิฆาตอสูรอีก ตายไปโอเคตาย2อันนี้ไม่ได้ฟูรี่ ตีนี้ก่อนแหละ ไม่ตายด้วยถึก ตีมา เราได้ใช้ ulti ต่อเธอนี้ชิวๆ โอเค อ้าวหมุนติ้วอีกแล้วน่าจะตายอยู่นะ หรือเปล่าตายเปล่า ตายหนึ่ง โห เราจะชนะปะเนี่ย ถ้าติดเคียถ้ามันไม่ติดบล็อกเราชนะอยู่โอเคชนะเกือบแพ้ จะแพ้เพราะมันติดบล็อกรัวๆเนี่ยอ่ะถือว่าชนะได้ของทางด้านของอันนี้นะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวขอรับอันนี้ก่อน เดี๋ยว เมื่อกี้เรายังไม่ผ่าน300เหรอเมื่อกี้มันชั้นเท่าไหร่วะ อ๋อเมื่อกี้มัน29ยังไม่300นี่หว่าถ้า300แล้วเดี๋ยวเกิน300เดี๋ยวเราปลดอันที่4ต่อแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยไปเติมอันนี้ทีหลังอันนี้อ่ะ ผ่านหอคอยรับของ แล้วก็พวกปัญหาทุกอย่างในเกมนะที่มันเกี่ยวกับตัวเกมนะผมส่งเรื่องให้ทุกอย่างแล้วบางคนเนี่ยก็สามารถเล่นได้ปกติแล้วแต่ว่าบางคนเหมือนจะมีบั๊กมีอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่เคสไปแล้วกันนะนี่คือต้องอดใจรอหน่อยนึงส่วนของกิจกรรมเพราะว่านี่คือผมไม่สามารถแก้ได้แล้วก็ผมส่งให้ทีมงานเขาเนี่ยเขาก็ต้องส่งไปให้developer ในการแก้ไขอีกทีนึงก็คือเขาเป็นแค่เอเจนซี่ในการ หายูทูบเบอร์มาทำคอนเทนต์เกมต้องรอเขาส่งเรื่องไปอีกทีนึงมันอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ว่าเขาก็พยายามแก้ให้เรื่อยๆแหละเพราะบางคนก็สามารถเล่นได้ปกติแล้วแต่ว่ามันก็จะมีส่วนน้อยบางคนที่ยังเล่นไม่ได้นะนี้อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปข้างซ้ายเพจข้างขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม